เที่ยวสนุกเพลินตาได้สินค้าถูกใจมหรสพจัดยิ่งใหญ่สุดอลังการในรอบปี ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลปิ้งย่างบางแพครั้งที่ เก้า ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ข้างไปรษณีย์บางแพจังหวัดราชบุรี ชมชิมช็อปเมนูจากกุ้งหลากหลายเลือกซื้อสินค้าราคาถูกจากโรงงานพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิดมหกรรมเฟอร์นิเจอร์สวนสนุกย้อนยุคชุดใหญ่และชมมหกรรมความบันเทิงคอนเสิร์ตจากศิลปินชั้นนำ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนประเดิมงานสุดมันกับคอนเสิร์ตน้อยอิสระปะทะยะดีกรี
ผมชื่อนายทองดี ทองดีนามสกุลทองเค ไม่ใช่คนเกเร ไม่สามารถเลเชกู
ยี่สิบสอง มิถุนายนสุดมันกับโกสุยโพธาราม
ถึงเกิดมาจนใช่ว่าจะจนจนวันตาย ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้
ยี่สิบสาม มิถุนายนหรรษามหาสนุกกับวงฮอลิเดย์ปะทะบอลลี่เพชรบุรี
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ยี่สิบสี่ มิถุนายนสุดสถานกับวาไรตี้คอนเสิร์ตเดอะละมุดเพชรบุรี
มองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยเปียงเองที่ยิ้มหวานหวานไงมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อยมองคอนเปิดประตูให้เปียงหน่อย อันแน่ไม่ส่งซิกเลยนะ
ยี่สิบห้า มิถุนายนร่วมสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตกับวงปากองเพชรบุรี
ทีเดียวไอ้น้อง คืนนี้พี่จองโต๊ะมุมด้านใน เห็นมุมสลัวสลัวรู้ตัวว่าต้องร้องไห้ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา
ยี่สิบหก มิถุนายนสถานเวทีกับรำวงย้อนยุคภูธรมาตรฐานบ้านไทยคอมโบโชว์เต็มวงปะทะนางรำสุดเด็ดจากเพชรบุรีขวัญใจตาลกง
ขวาก็ไหวซ้ายก็เล่านั่งเมาเหมือนขอทานถูกหวย มองสาวเสิร์ฟสวยๆนึกอะไรไปด้วยช่วยอายุยืนนาน
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนสนุกสนานปิดท้ายกับรำวงย้อนยุคกิ่งแก้วโคราช
ยามแล้วมาอยู่ห่างเธอฉันนอนละเมอถึงเธอไม่ไหว อยากจะผูกคอตายที่บนยอดไม้วันละรายรายครั้ง
อย่าลืมพลาดไม่ได้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เที่ยวงานเทศกาลปิ้งย่างบางแพครั้งที่ เก้า ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ข้างไปรษณีย์บางแพจังหวัดราชบุรีสนใจจองร้านค้าติดต่อได้ที่คุณน้ำโทร ศูนย์ หก ห้า สี่ สี่ สาม เก้าแปดเก้าเก้า ดี ที โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสี่ หนึ่งแปดสองห้า พันเอกไพวันเอี่ยมขนาสนับสนุน ดี ที โปรโมชั่นรับประกันคุณภาพ